นอกเหนือจากการไปท่องเที่ยววันนี้พาไปทั้งพิษณุโลกสตูลอุทัยธานีนะคะยังมีอีกคือที่สระบุรีค่ะเพราะว่าที่อำเภอวังม่วงสถานที่นี้เต็มไปด้วยที่ที่งดงามทางธรรมชาติแล้วก็มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามเป็นอย่างมากค่ะเพราะว่าอยู่ติดกับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์น่าสนใจนะคะคุณชันวิทย์น่าไปท่องเที่ยวด้วยและกำลังได้รับการพัฒนาให้เป็นอำเภอแห่งการท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดสระบุรีค่ะเขามีการจัดกิจกรรมก็คือกิจกรรมวังม่วงไบค์เฟสติวัล
ครับ
2017 เป็นการส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยววันเดียวปั่นเที่ยวได้ทั้งอำเภอวังม่วงจะเป็นอย่างไรติดตามจากคุณจักรเพชรกุลทองค่ะ
ขบวนจักรยานมากกว่า 1,000 คัน เริ่มต้นกิจกรรมวังม่วงไบค์เฟสติวัล 2017 ด้วยการออกจากจุดสตาร์ทบริเวณหน้าวัดพิบาลวังม่วง โดยมีนายสราวุธสุวรรณจูทะนายอำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรี เป็นประธานเปิดกิจกรรมที่ถือว่าเป็นการปั่นเพื่อสุขภาพ และส่งเสริมการท่องเที่ยวในอำเภอวังม่วง ปีนี้ถือว่าได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากหลากหลายจังหวัด บางส่วนก็นัดกันมาเป็นกลุ่ม บางครอบครัวก็ชวนลูกชวนหลาน ชวนเด็กๆมาปั่นจักรยานคันเล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้ ผมเองจึงถือโอกาสยืมจักรยานท่านนายอำเภอ ปั่นไปกับเขาด้วย ชมทัศนียภาพของอำเภอวังม่วง อำเภอที่เต็มไปด้วยธรรมชาติอันสวยงาม และเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะจุด checkpoint ที่บริเวณโรงเรียนบ้านโป่งตะขบ แหล่งศึกษาโบราณคดีบ้านโป่งตะขบ ซึ่งมีโบราณวัตถุยุคสำริดอายุกว่า 3,000 ปี ที่นี่มีโบราณวัตถุที่พบมากที่สุดคือ ภาชนะดินเผา โดยเฉพาะภาชนะลายเชือกทาบและลายเกล็ดปลาที่หาชมยาก มีอายุประมาณ 3,300 ปี บ่งชี้ว่าพื้นที่บริเวณแห่งนี้เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของชุมชนขนาดใหญ่ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ ถัดมาคือบริเวณอ่างเก็บน้ำมวกเหล็ก อ่างเก็บน้ำแห่งใหม่ของอำเภอวังม่วง ที่มีขนาดความจุ 61 ล้านลูกบาศก์เมตร นอกจากจะใช้เป็นแหล่งน้ำสำหรับทำการเกษตรของชาววังม่วงแล้ว ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ เหมาะกับผู้ที่อยากจะปั่นจักรยานขึ้นมาสูดอากาศบริสุทธิ์ พร้อมกับชมวิวทิวทัศน์ด้านบนนี้ จุดต่อไปคือทุ่งทานตะวันในตำบลแสลงพันธ์ซึ่งยังคงบานสะพรั่งนับ 1,000 ไร่ รอให้นักท่องเที่ยวมาเก็บภาพความประทับใจ ไปจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ และจุดเส้นชัยคือบริเวณถนนเรียบสันเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ซึ่งด้านหลังของเขื่อนอยู่ในเขตอำเภอวังม่วง นักปั่นจะได้เห็นทัศนียภาพที่งดงามของเขื่อนป่าสัก ก่อนที่จะปั่นไปกราบนมัสการขอพร พระพุทธรัตนมณีมหาบพิตรชลสิทธิ์มงคลชัย หรือหลวงปู่ใหญ่ป่าสัก เสริมสิริมงคลให้โชคดีตลอดปีใหม่ 2560 ทั้งหมดนี้คือแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอวังม่วงที่กำลังได้รับความสนใจ ปั่นวันเดียวเที่ยวได้ทั้งอำเภอ
คือต้องการให้ทุกคนรับรู้รับทราบว่าอำเภอวังม่วงจะมีงานประจำปีหลักๆ งานนี้หนึ่งงานแน่ๆเพื่อโปรโมท ความเป็นอำเภอวังม่วงโปรโมทแหล่งท่องเที่ยวโปรโมทสินค้าโอท็อปต่างๆของดีของอำเภอวังม่วงทั้งหมดที่เด่นๆที่จะเอามาโชว์ให้นักท่องเที่ยวได้รับรู้รับทราบโดยเฉพาะพอเข้าจุด finish เรียบร้อยแล้วรับประทานอาหารกันฟังดนตรีแล้วก็ดูสินค้าดูของดีของเด่นของอำเภอวังม่วงครับ
เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แหล่งผลิตหมวกใบลานหนาวสถานอากาศสวิตเซอร์แลนด์นี่เป็นส่วนหนึ่งของคำขวัญของอำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีนะครับเหมือนกับหมวกใบลานที่ผมใส่อยู่นี้ก็ถือว่าเป็นสินค้าดีสินค้ามีคุณภาพโอท็อปประจำอำเภอวังม่วงเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้นะครับใครมีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดสระบุรีอำเภอวังม่วงถือเป็นอีกอำเภอหนึ่งที่จะมีการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวรองรับนักท่องเที่ยวให้เดินทางมาในอนาคตเพิ่มเติมมากกว่านี้ครับ
หมวกน่ารักนะครับ
แต่ว่าคุณจักรเพชรเป็นยังไงคะไม่ชมเลยเหรอคะ
อ๋อเขาก็เป็นคนที่บุคลิกดีอยู่แล้วนะครับ